ครับพี่น้อง หมด หนึ่ง สองห้อง บ่มีครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วบ่
เอาแล้ว เว้ย
โอ้ โอ้ โอ้
นั่นแหละ
โอ้
ตัวใหญ่ โอ้ย ครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว มาเฮือนหัวหน้าไส้ นี่เทื่อนี้ได้มาเพิ่มอีก ปลาปากใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลาใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลาคาใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> เบิดใหญ่เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศเขื่อนครับ ตอนนี้ผมอยู่เทิงห้วยครับ เทิงยอดห้วยครับ กะได้ยินข่าวว่าน้ำใส เพิ่นว่าเพิ่นหมาน ก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าสิพ้อบ่จักโต
บรรยากาศ
มาเบิ่งบรรยากาศนำล่ะครับพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าสิพ้อบ่พ้อพี่น้อง หมายก็จักสิหม่องใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ ไปลุ้นนำกันครับผม มื้อนี้ ตอนนี้ก็มาครับหัวหน้าไส้ครับ
สวัสดีครับ เที่ยวสามแล้วครับ
<laughs> เทสามแล้ว เทสามแล้ว ลืม
สามแล้วครับ โอ้
กดกล้องผิด
กดกล้องผิดอยู่เลย บ่ได้ถ่ายโดนเลยมั่วเลย
เอาครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันไป นี่ มาฮอดไฮ่เสี่ยซ่าแล้ว นี่ครับ ทักทายเลยเสี่ย ทักทายเป็นทางการ
โอ้ ทักทายจังได๋
บ่ทันได้ โอ้ย เตรียมมีดแล้วบ่
เตรียมมีดแทงหัวปลาก่อนเนี่ย
สิไปใส่
เอาบ่เกลือ
แทงหัว เอา บอกไปก่อนอีกแล้ว
เกษตรพอเพียง
โอ้
มีเบิด
มีฮอดมะละกอกิน
เกลือ
ก็สุกอย่างดี มามื้อนี้ก็เสี่ยซ่า
ไปกินข้าวปลาหาปิ้งปลาไข่
ไปใส่เสี่ยนิดพุ่นว่า พ้อหยังเกาะ ฮะ พ้อหยังเกาะ
พ้อหยัง
ห้างบ่
บ่
บ่ ว่าจะห้างปลาไปหยังใส่
ฮะ
มันไปหยังใส่
มุดอยู่นี่ก่อน
บ่ เสี่ยนิดลงไปมุดแล้ว อยู่ในนี่ ยอดห้อง ลงน้ำแล้ววะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเสี่ยนิดก่อน มื้อนี้สงสัยสิได้เลาะหมายอ้อมๆแอมๆแถวนี้ล่ะ เพราะว่าเครื่องเพิ่นใส่บ่ได้ นี่ไฟจอดๆอยู่นี่ พู้น เสี่ยนิด เอาละบ่ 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 เสี่ยนิด โอ้ น้ำใสดี บ่ได้ออกมาจักเทื่อพี่น้อง เป็นจังไดเสียนิด ทักทายทักทายพี่มาแล้ว มาหาแล้วมาหาแล้วโดนๆมาพอกันเทื่อนึง อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นน้ำเสียนิด ได้ยินข่าวว่าได้สองตัวหมู่ก้อนนี่ เพิ่นว่าน้ำใสกับแม่นอีหลีน้ำใสอยู่นี่ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับเบิ่งบรรยากาศน้ำกันสิหมอบแม่แวมแถวนี้ละ เพราะว่าหยัง เรือเพิ่นบ่ติดว่าซั่นว่า เครื่องเพิ่นบ่ติดไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งน้ำกัน ซ่อมเครื่องแล้วล่ะ จะได้ออกไปไม้นอกอยู่ดอก ลำห้วยไปลำห้วยไส้เนาะ ลำห้วยไส้ห้องหยังไปเขาห้องหยัง
หมอม่วงพุ่นละ
ห้องมองห้องกองพุ่นละ
ห้องมองห้องกองพุ่นละ
ไปครับไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน พุ่นละออกไปนอกครับมื้อนี้
แทนที่เครื่องบ่ติดสิเฮ็ดท่า
ครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วล่ะพี่น้อง กำลังตุ่มโฮมกันได้ กำลังเจียนิดกำลังขึ้นเรือ เพิ่นมุดผา นี่ก็นั่งห่อนอยู่ที่ว่าท่านได้ลงอยู่
ติดเครื่อง
เดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศน้ำกัน
เครื่องลงลุ่มพุ่น
ปะ เอานะ
โอ้พระเจ้า
ครับฮอดแล้วครับผม น้ำ สภาพน้ำ ก็พอเห็นอยู่ดอกเนาะ ขุ่นบ่ บ่ขุ่นดอก ใสอยู่ ใบบัว ใบบัวเลิกๆนี่แนมเห็นอยู่ เดี๋ยวสิมุดน้ำจังซี่ล่ะครับ ตามเลาะป่าแหนนี่ล่ะ เพราะว่าน้ำบ่ทันขึ้นแฮงครับพี่น้อง ที่เคยมาแต่เก่าก็ ขึ้นสูงครับ ขึ้นอยู่เลาะป่าไม้ แต่ว่ามารอบนี้มัน ขึ้นบ่สูง น้ำขาด เกณฑ์เก่าอยู่ประมาณเมตรกว่า พุ้น เซียนนิดกับเสี่ยซ่ากำลังมา ไปครับ ลุ้นไปนำกัน ลุ้นเบิ่งนำกัน คือสิบ่มีภาพใต้น้ำดอก เพราะว่าอาวุธมาใหม่ เฮ็ดใหม่ บ่ทันมีตัวติด <laughs> บ่ทันมีสติดกล่อง อ่ะ จักสิมีบ่มีดอกครับให้เบิ่งให้เห็นโตก่อนจังว่าเนาะพ่อใหญ่ไส้เนาะ เอาได้แล้วบักหอยมานแล้วตัวนี้
เอ้ยมัน
ไปครับ มุดนำกันครับผม ลุ้นไปนำกันสิพามุดจังไดนี่คือน้ำตื้นเลย ลุ้นเบิ่งว่าสิมีจักโตครับ นะครับ ใกล้เราสิลงฟังผมสิไปลงฟัง ไป ไปนำกันครับ ครับพี่น้อง หมด หนึ่งสองห้อง บ่มีครับ กสิพากันลอกถึงล่ะ <laughs> บ่ทันบ่โตอยู่ ตอนนี้ก็ ตะเวนก็ค่อยแล้วครับ บ่าย 3มาละ เดี๋ยวรอขึ้นมาครับรอขึ้นมา น้ำลำห้วย น้ำห้วยทรายครับ ตัวนั้นสิเป็นดอนขวางครับไปพุ่นกับปากห้วยทรายครับ ลำโดมครับผม เดี๋ยว ไปรุ่นเบิ่งนำกันครับเดี๋ยวสิพอบ่ นะครับผม กลับแล้วครับผม โอ้ยบ่มันมื้อนี้ ออกมาพวกนั้น บ่พอกันเลย อันเสียซ่าครับจานิด โอ้ยยังว่ามาแล้วบ่มานำจักเทื่อ <laughs> มานำบ่มานำจักเทื่อ เดี๋ยวสิพายามอีหลงบัดนี้ ยามอีหลงพอได้กินแรงโอ้ยไปยิงปลาบ่มันเดี๋ยวมาหมดอีหลง นะครับหมดอีหลงก่อน จ้ามัน เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน ยามอีหลงครับ
ตอนนี้กำลังสิยาม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วบ่
เอาแล้วเว้ย นั่นแหละ นั่นน่ะ
เอาแล้วครับ
โอ้ยหมดปลา มายามอีหลงก็ยังหมา
ตัวหนึ่งตัว
มันโอ้ย
ไหนล่ะเนี่ยใส่
ออกตั้งหน้าพ่อใหญ่แน่นอน
ไหนเนี่ยใส่บ่
ฮะ
มันดับแล้วมันบันทึกอยู่แม่นบ่นี่
ฮะบันทึกอยู่เอาจับออก นั่น ดูโลเลย
อยู่
ครับครับ
หมดคือว่าพอวะ
หมดบ่พอ มายามมีลงพอ เอ้า ยังบ่ขาดแรงขาดง่าย นี่ เอาดีๆ ได้ ไม่ใช่ เอาดีๆ เลย โอ้โห เจ้าจับอยู่นอกเรือได้บ่ <laughs> หมานๆ พี่น้อง หมานๆ อ่ะ
หมานแล้วครับ หนึ่งตัวแล้ว หลังแรก อันเจ้าของเขายามก่อน
หลังของยามก่อน บ่ได้มายามอยู่สามมื้อ ไปขอเขายามก่อน ไป หลังต่อไป เบิ่ง ลุ้นเบิ่ง หลังนี่ โอ้ย ไปเบิดมื้อบ่เด่น นี่บ่ มาได้อยู่ท่าเจ้าของนี่ตัว
นี่บ่
บ่มี
บ่มี บ๊ายบาย
มาลุ้นตัวนี้อีก
หลังที่ห้าบ่
หลังที่เจ็ด
โอ้
โล่ง โล่งดอกเนาะ มันจังสิใส่ได้ดีวะ
โอ้ย จับเบิ่งก็ฮู้
บ่ได้ใส่ใหม่ดี
ๆ เอาละครับ หลังนี่ก็ยันกินแห้วอีกจีดอก นี่ เอาละ
ดูเบิ่งตัวใหญ่ตัวไหน โอ้ย อยากเลือก
เอาอีก อีกแล้วครับ
อีกแล้ว ตัวที่สอง แต้มที่สอง อ่ะ มานะ จัดไป
จัดไป
นี่
อย่าตีนคิงน้อง อย่าตีนคิง สองแล้วครับ
สองแล้ว สุดยอด สุดยอด มันเฮ็ดใส่มันก็พอได้กินอยู่ แต่ว่าพยายามคู่มื้อบ่ถืกดอก โดนๆ ถืกเทื่อหนึ่ง มันก็สิ
ปลาบ่หลาย
ไม้เด็ดนี่แหละ
ปลาหลายก็ถืก
ปลากูเทื่อบ่เคยพลาดเลยไม้
แต่ว่าเทื่อนี้พลาด
เทื่อนี้พลาดบ่
พลาดนี่แหละ
เอาจังใด
พลาด
เสียหยังกัน
ไอ้ตีละเบียร์พุนละกวด
พุนละกวดวะ
เออ
โอ้ย
โอ้ อยู่พี่
เอาเดี๋ยว จับมือกันเลย เบียร์พุนละกวดเนาะ
เออ เอาลูก เอาเลย เอา
เดี๋ยวกันเด้อ
เออ ตั้งมุกตั้งใจโลด เอาขึ้นมา
โอ้
สองบ่
ฮะ
อีกสองบ่
เปล่า โอ้ย เสียแล้ว เสียแล้ว โอ้ย บ่อยู่กันเสียเบียร์มัน
มันใจหลังของเจ้าของคักแฮง
ไอ้สองตัวเนาะ หัวหน้าใส่เนาะ
สองตัว สองตัว
ก็ได้แบ่งกันกิน
โลกว่า
พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็คงสิมีไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ไปมุดปลากับบ่หมาน เดี๋ยวมายามอีหลง
กินข้าว
เซียนกินข้าวกับแจ่ว
เซียนกินข้าวกับแจ่วเลย โอ้ย ลุกประจานใหญ่เลย
ลุกบักอย่างใหญ่เลย พ่อใหญ่ใส่ มาเทื่อเดียวก็เลยบ่หมานเพิ่นจ่อย บ่พ้อฮอดเพิ่นนะ สำหรับมื้อนี้ก็คงฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ พ่อใหญ่ใส่ ครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว มาเฮือนหัวหน้าใส่ นี่เทื่อนี้ได้มาเพิ่มอีก ปลาปากใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลาใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลาคาใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> เบิดใหญ่เลย โอ้ย หัวเสียนิด หมานอยู่ หมานอยู่เพิ่น ถือว่าบ่พลาดมื้อนี้ ไปยิงปลาถือว่าบ่พลาด โอ้ มันเหมือนเนาะ ทางดอก บ่เป็นหยัง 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 เอาเลย เอาเลย ปลานิลถืออีหลง <laughs> ขากลับมายามอีหลง หัวหน้าใส่สิเป็นผู้คั่ว แซ่แบ่งกันครับ พอได้ต้มดอกมื้อนี้ ยาก เป็นคนยากเนาะ อ่ะ นี่ละบรรยากาศเฮามื้อนี้ <laughs> เอาจนเมื่อยเนาะ เส้นเนี่ย เส้นนี้เนาะ ไปกันยิงปลากายไหม
ฮะ ไปยิง
ไปยิงปลากาย
เดี๋ยวซ่า
โอ้ เพิ่นหมานคือเก่า ยังบ่พลาดเนาะ มีบักหลายมานำอยู่เนาะ โล 5 เนาะ
โล 4
โล 4 ว่ะ
ปลาปากโล 2
โล 2 สั่งมึงล่ะ
เออ สั่งล่ะ
ปลานิลเนี่ยสิโล 2 คือกันบ่จ๊ะ บ่ถึงเลยเว้ย ปลาปากอ้วน
ตัวใหญ่นั่นถึง ปลานิล ตัวปลานิลใหญ่นั่นถึง
บ่ ปลานิลมันแปรได้ไหม ปลาปากมันอ้วน
โอ้ย ถึง
บ่
กูเบื่อโล 3 ปลานิลแก่มันตก
พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง อ่ะ